ครับหุ้นเด่นประจำวันที่ สิบ กันยายนวันนี้เลือกหุ้นพี่ต่ายมาเลยคือตัว GLOCON นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต่ายเล่าดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง
เอ่อต้องบอกว่า อ่าถ้าเป็นในเชิงพื้นคือคือคำแนะนำของเราอ่ะยังเป็นเก็งกำไรเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายปีหน้าเนี่ยก็คือบาทห้าสิบเหมือนเดิมทีนี้ในแง่ของพื้นฐานเนี่ยค่ะก็ได้มีอัปเดตกับทาง บริษัทมานะคะว่าแนวโน้มของในไตรมาสสามเนี่ยตอนนี้ยังเป็นไปตามมุมมองที่เราเคยมองไว้ก็คือว่าน่าจะยังมีผลกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะคะในแง่ของโรงงานที่ตัวโรงงานผลไม้อบแห้งที่เคยมีเรื่องราวปัญหาแรงงานติดเชื้อต้องหยุดไปเดือนนึงตอนนี้กลับมารันปกติแล้วนะคะตัวในแง่ supply chain ที่มีชะงักชะงักไปจากในแง่ของลูกค้ารายใหญ่ก็กลับมาปกติแล้วเหมือนกันตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในแง่ของตัวสินค้าใหม่ของเขาค่ะกำลังจะมีการ launch ตัว Plant Based ที่เป็นเมนูลาบทอดเข้าไปในเซเว่นนะคะเดิมทีผู้บริหารบอกว่าจะ launch ได้ในเดือนกันยาเนี่ยแหละแล้วตอนนี้เราได้วันมาแล้วก็คือว่าน่าจะเป็นสิบเก้ากันยาที่จะเริ่ม on shelf นะคะวันที่สิบสองเดี๋ยวคงจะมีการส่งของเข้าไปใน ดี ซี ของทางลูกค้าแล้ววันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยเป็นวันที่จะ on shelf ขึ้นมาในส่วนของเมนูลาบทอดแล้วก็
ทานแล้วค่ะ
ตัว ค่ะอร่อยไหมคะพี่ปุ๋ย
จี๊ดจ๊าดมาก อร่อย
อ่างั้นคุณผู้ชม
อร่อยอร่อยจี๊ดจ๊าด
ต้องลองทานดูนะคะเดี๋ยวรอเขา on shelf ก่อนวันที่สิบเก้าตัวในแง่ของสาขาที่จะเข้าไปเนี่ยค่ะคือเซเว่นมีประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าสาขาเดี๋ยววันที่สิบเก้าเนี่ยจะ launch พรวดเดียวเลยค่ะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กับสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย
อืม
สาขานะคะก็จะลงไปพรึบเดียวคือไม่ได้เป็นทยอยทยอยทีละ สองพัน สี่พัน หกพัน แล้วนะคะก็จะช่วยสร้างเม็ดเงินในแง่ของรายได้ต้องมีแบบร่วมๆเกือบๆสิบล้านอะสำหรับ
อืม
เอ่อออเดอร์แรกนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าดูว่าเมนูนี้ติดใจผู้บริโภคอะไรต่างๆก็คงอาจจะมี repeat order กันตามมาแล้วก็น่าจะมีเมนูใหม่ต่อเนื่องไปด้วยคือนอกเหนือจากเมนูลาบทอดนะคะ
ครับ
ส่วนในแง่ของการไปกัมพูชากับเซเว่นณวันนี้ GLOCON ยังไม่ได้ไปนะคะแต่เราเชื่อว่ามีมีน่าคือคือน่าจะมีแผนแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ตามไปด้วยคือคือนำเสนอเมนูต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ตัวเองผลิตอยู่ไม่ว่าจะเป็น Easy Go นะคะหรือว่าตัว Plant Based แล้วก็ยังมีตัว Waffle อีกนะคะก็อาจจะเป็นในแผนถัดไปคือเป็นในอนาคตนะคะว่าอาจจะได้ตามไปในแง่ของกัมพูชาด้วยแล้วก็จะมีดีล เอ็ม แอนด์ เอ ที่ยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็เดือนกันยาแล้วก็เหลือเวลาประมาณสักสามเดือนซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะแต่นี้เป็นแผนของบริษัทค่ะว่าอาจจะทันภายในปีนี้แต่ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นปีหน้าคงจะเป็นในแง่ของ เอ็ม แอนด์ เอ กลุ่มอาหารเหมือนเดิมนะคะก็อย่างที่บอกว่าระยะสั้น คิว สาม คิว สี่ เรายังคิดว่ามีกำไรอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนประมาณการค่ะก็ยังทำไว้ตามเดิมค่ะทั้งปีเนี่ยจะพลิกมีกำไรสี่สิบสองล้านปีที่แล้วขาดทุนอยู่นะคะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้นนะคะกำไรเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านแล้วก็ตัวราคาเป้าหมายก็ปีหน้าค่ะบาทห้าสิบเก็งกำไรค่ะถ้าในเชิงพื้นฐาน ค่ะ
ครับผมก็ คิว สาม เนี่ยคิดว่ายังมีกำไรคือกำไรอาจจะอาจจะมีหย่อนๆบ้างนะพี่ต่ายจาก คิว สอง นะเพราะว่าเจอโควิดเจออะไรแต่ว่ามีกำไรได้ถือว่าดีแล้วก็
ค่ะ
คิวสี่
ใช่
เนี่ยก็จะเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่การฟื้นตัวตามการ reopening นะครับกำไรแล้วก็ในเรื่องของร้านอาหารด้วยเนาะ เอ แอนด์ ดับเบิลยู ของเขาเนี่ยพอ reopening ก็จะได้ประโยชน์ด้วย
อ่า ค่ะ
อืม
ครับก็แนะนำเก็งกำไรนะเป็นหุ้นเด่นของเราวันนี้นะครับสำหรับตัว GLOCON ราคาเป้าหมาย หนึ่งบาทห้าสิบ นะครับ